พลพรรคนักปรุง plus
อย่างที่บอกไปนะครับว่า เมนูนี้เขาจะมีลักษณะคล้ายกับชูโรนะครับแต่เราจะใช้หัวบีบเนี่ยที่เบอร์ใหญ่สุดนะครับเพราะว่าเราจะบีบเป็นวงกลมให้เขามีลักษณะคล้ายกับโดนัทนะครับตัวแป้งสัดส่วนของเขาจะแตกต่างกับชูโรเล็กน้อยเนื่องจากว่าเขามีส่วนผสมของนมที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่านมเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักเลยของเมนูนี้ดังนั้นเลือกนมที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับวันนี้พลใช้นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับตัวนี้ฮะต้องบอกเลยว่าเด็ดมากเนื่องจากว่าทำได้ทุกอย่างไม่ว่าเนี่ยฮะลองดูหน้ากล่องนะครับเครื่องดื่มอาหารหรือว่าเบเกอรี่นะครับซึ่งเราจะเอามาเป็นส่วนประกอบหลักในการทำแป้งของเจ้าปาท่องโก๋ฝรั่งเศสตัวนี้ครับเราใช้ทั้งหมด140 มิลลิลิตรนะครับตวงไว้ก่อนได้เลยครับ ข้อดีของนมตัวนี้ก็คือต้องบอกว่าเขาอยู่ในรูปแบบกล่องแบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดสมมติเรายังไม่เปิดใช้เนี่ยเราสามารถเก็บรักษาที่อุณหภูมิห้องได้สบายเลยครับทำให้ประหยัดที่ในตู้เย็นนะครับหลังจากเปิดใช้เราค่อยนำไปแช่เย็นครับตัวแป้งของเขาทำง่ายนิดเดียวนะครับเราแค่มีหม้อใบย่อมๆก็เริ่มทำได้แล้วครับนำส่วนประกอบของนมข้นจืดใส่หม้อครับ ตามด้วยน้ำสะอาดน้ำตาลทรายเกลือ กลิ่นวานิลา เนย หลังจากนั้นนะครับก็นำไปตั้งไฟให้เดือดแล้วก็เนยละลาย สูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งฟองทั้งหมด3ฟองครับฟองที่4เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวแยกไข่แดงออกครับตีส่วนผสมไข่ให้เข้ากัน กลับมาดูส่วนผสมที่เราเอาไปตั้งไฟนะครับเนยละลายดีแล้วยกออกจากความร้อนครับ ใส่แป้งทั้งหมดลงไปครับคนให้แป้งจับตัวเป็นก้อนครับ ในช่วงแรกนะครับก้นหม้อของเรายังมีลักษณะใสๆอยู่นะครับเรานำแป้งกลับมาตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง คนต่อครับเพื่อให้แป้งเนี่ยมีลักษณะที่แห้งมากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่เราคนไปสักครู่นะครับแป้งจะติดก้นหม้อเป็นลักษณะฟิล์มบางๆนำออกจากความร้อนได้เลยครับเพื่อเป็นการลดความร้อนนำแป้งออกจากหม้อครับ คนให้คลายความร้อนเล็กน้อยนะครับ ใส่ส่วนผสมของไข่ไก่ลงไปทีละน้อยครับผม ถ้าเราใส่เยอะจะคนยากนะครับใส่ลงไปน้อยๆคนให้เข้ากันก่อน พอเข้ากันดีแล้วค่อยใส่เพิ่มครับแบ่งใส่สักประมาณ 4-5 ครั้งนะครับ ส่วนประกอบของตัวแป้งนะครับจะมีลักษณะไม่แตกต่างกับแป้งของชูโรสเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำแป้งใส่ลงในถุงบีบเตรียมกระดาษไขนะครับ บีบตัวแป้งลงไปครับให้มีลักษณะเป็นวงกลมครับ สูตรนี้เราก็ทำออกมาได้ปาท่องโก๋ฝรั่งเศสทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันนะครับ ถ้าเรายังไม่ต้องการทอดเราสามารถนำไปแช่เย็นก่อนได้ แต่ถ้าเผื่อเราต้องการรับประทานเลยนะครับ เราก็ตั้งน้ำมันรำข้าวที่ 170 องศาเซลเซียสครับ หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าเจ้าปาท่องโก๋ฝรั่งเศสตัวนี้ชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่อว่า French Cruller นะครับ เอ๊ะเขามาจากฝรั่งเศสหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ไปฟังเรื่องราวของเขากันครับ เจ้าปาท่องโก๋ฝรั่งเศสที่ผมตั้งชื่อเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วชื่อภาษาอังกฤษเขามีชื่อว่า French Cruller นะครับ ซึ่ง Cruller เนี่ยสื่อถึงหมายถึงอาการขดม้วนนะครับ ส่วนคำว่า French เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาจากฝรั่งเศสแต่อย่างใด เพราะจริงๆแล้วปาท่องโก๋หรือเจ้าโดนัทตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมในแคนาดาและก็อเมริกาครับ แต่การใช้คำว่า French เนี่ยเขาสื่อถึงการใช้แป้งที่เป็นส่วนประกอบหลักในการขึ้นรูปโดนัทสูตรนี้นะครับ นั่นก็คือแป้งที่เรียกว่า Choux Pastry แป้งทำแป้งชูนั่นเองนะครับ หรือภาษาฝรั่งเศสเขาจะเรียกว่า pâte à choux นะครับ ดังนั้นสูตรนี้ไม่ได้มาจากฝรั่งเศสแต่อย่างใด แต่ใช้แป้งที่มาจากเทคนิคการทำขนมแบบฝรั่งเศสครับ น้ำมันของผมนะครับ อุณหภูมิได้แล้วพร้อมลงทอดแล้วครับ เวลาที่พลเอาลงนะครับ ลงพร้อมกระดาษไขได้เลยครับ เราคว่ำหน้าลงแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะครับ เราทอดทีนึงประมาณสัก 3 ชิ้นนะครับ แป้งของเราค่อนข้างหนานะครับ ดังนั้นต้องใช้เวลานิดหนึ่งทอดด้านหนึ่งประมาณ 2 นาทีครับ สีสวยแล้วกลับด้านนะครับ ก่อนรับประทานนะครับ เราควรจะพักให้อุ่นหน่อยหรือว่าเย็นลงที่อุณหภูมิห้องก็ได้ ถ้ารับประทานง่ายๆนะครับ ก็สามารถโรยน้ำตาลไอซิ่งบางๆ หรือว่าจะทำเป็น icing glaze เคลือบลงไปก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะทำตัว icing glaze นะครับ ส่วนประกอบง่ายนิดเดียวเอง มีแค่ 3 อย่างครับ มีไอซิ่ง มีน้ำผึ้ง แล้วก็นมข้นจืดฟอลคอนครับ เพื่อเพิ่มมิติให้กับความหวานนะครับ เราใส่น้ำผึ้งลงในตัวน้ำตาลไอซิ่ง หลังจากนั้นเราจะค่อยๆใส่นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ คนส่วนผสมครับ ถ้าส่วนผสมเหลวเกินไปเราเพิ่มไอซิ่งได้ ถ้าเผื่อส่วนผสมยังหนาเกินไปนะครับ เราก็จะเพิ่มนมข้นจืดลงไปครับ นำปาท่องโก๋นะครับ ฝรั่งเศสที่เย็นลงแล้วนะครับ หลังจากที่เราชุบไอซิ่งเสร็จนะครับเราก็พักสักประมาณ5นาทีไอซิ่งของเราก็จะแห้งแล้วก็เซตตัวเกาะบนตัวปาท่องโก๋ฝรั่งเศสแล้วครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับสูตรหนึ่งได้เยอะถึง10ชิ้นนะครับนี่ฮะลองดูเนื้อสัมผัสของเขานะครับ น่ารับประทานมากทีเดียวครับหวานๆหอมๆมันๆอร่อยแน่นอนครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.ponfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ